โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ครับ ตอนนี้ทางสหรัฐเนี่ย โอ้โห ยังไม่ให้กลับบ้านของจริงครับ มาติดตามอัปเดตล่าสุดครับ ยังคงแรงกระฉูดนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นตัวการสำคัญครับนำพาลีก พี วี เอฟ ทะยานเป็นท็อปหนึ่งของสหรัฐอเมริกาด้วยครับ เป็นไปได้ยังไงมาติดตามกันนะครับ พร้อมติดตามสีสันประเด็นพรพรรณออกทีวีสหรัฐอเมริกา ฝรั่งยังทึ่งครับ เพราะว่าอาเบอร์คอมบี้เนี่ยเพื่อนซี้ชมพู่ของจริงครับ เป็นไปได้ยังไงมาดูกันนะครับ พร้อมบทวิเคราะห์ในฤดูกาลหน้า ความนิยมสาวไทยในลีกอเมริกาจะพุ่งสูงมากกว่านี้อย่างแน่นอน เพราะอะไรมีสาเหตุมาดูกันนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่ายังแรงกระฉูดและยังคงกลับไทยไม่ได้จริงๆครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราอย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ครับที่ล่าสุดเนี่ยโอ้โห ผมไปเจอความเคลื่อนไหวของเธอก็เลยต้องนำมาเล่าและมาขยายให้คุณผู้ชมได้ฟังครับเล่าแบบนี้ก่อนนะครับพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยเสร็จสิ้นภารกิจกับสโมสรออร์แลนโดวาลคิรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยการพาทีมเป็นแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า อย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าตัวของชมพู่เองได้รับการยอมรับในระดับสูงถึงขั้นที่ได้รางวัลนักกีฬาทรงคุณค่ายอดเยี่ยมนะครับหรือว่า เอ็ม วี พี ในรอบเพย์ออฟหรือรอบไฟนอลกันเลยทีเดียวเนาะแน่นอนนะครับตามแผนของชมพู่เนี่ยจะเข้าแคมป์ทีมชาติไทยในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ดังนั้นเนี่ยเธอยังมีเวลาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมออร์แลนโดวาลคิรีนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวของชมพู่ถือว่าเป็นแกนสำคัญของออร์แลนโดตอนนี้เลยเพราะว่าแน่นอนครับ ทีมเนี่ยพอประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ระดับ ลีกอาชีพของอเมริกาก็ต้องมีการเดินสายออกทีวีนะครับ ซึ่งหนึ่งช่องที่ต้องพูดถึงและผมรู้สึกแบบโอ้โหน่าสนใจก็คือการที่ทีมออร์แลนโดวาลคิรีทั้งทีมนะครับ ยกขบวนกันไปออกรายการนะครับข่าวของ Fox Sports นะครับขาดคนเดียว ขาดเอมี่พอลลี่โค้ชคนเดียวนะครับนอกนั้นนักกีฬาไปกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญนะครับผมว่ามันเป็นไฮไลท์เลยการที่พรพรรณออกทีวีสหรัฐในครั้งนี้เพราะว่าเธอเองเนี่ยถูก ให้ยืนประกบ เพื่อนซีเพื่อนรักนะครับอย่างบิทนีอาเบอร์คอมบี้เลย นะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแคสบาวที่ติดไมค์เนาะ ประเด็นสำคัญที่ผมจับใจความได้ก็คือการที่ลีก พี วี เอฟ เนี่ยที่ถึงแม้ว่าจะเพิ่งถูกก่อตั้งมาเพียงแค่สองปีนะคือปีแรกที่แข่งขันกันก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็นับรวมปีนี้เป็นปีที่สองนะครับแต่กลับได้รับการพูดถึงเป็นวงกว้างนะครับภาพของการแข่งขันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับมีการชิงเงินรางวัลสูงถึงหนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐและก็เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงในสหรัฐได้มีพื้นที่ในการเล่นกีฬาอาชีพเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับนี่เป็นประเด็นใหญ่เลยแต่ที่มันเป็นประเด็นที่ผมชอบมากๆก็คือตัวของพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยนะครับถือเป็นหนึ่งกลไกสำคัญในการแข่งขันของ พี วี เอฟ เลยเพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนนะครับถ้าใครได้ติดตามลีกของสหรัฐเนี่ยจะรู้จะทราบเป็นอย่างดีว่าก็มีหลายลีกเหมือนกันนะครับมีตั้งแต่ เอ ยู Pro หรือ Athlete Unlimited นะครับ รวมไปถึงลีกอย่าง อาร์ โอ วี บี อ่ะที่ปิยะนุช แป้นน้อยเล่นนะครับเล่นกับแอตแลนตาเนาะ แล้วก็ลีกของพรพรรณเกิดปราชญ์ก็คือ พี วี เอฟ นะ โดยสรุปข้อมูลออกมาครับต้องบอกว่าพลิกคาดอลังการงานสร้างจริงๆตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ย แอล โอ วี บี ก็แรงนะรวบรวมผู้เล่นหัวกะทิของอเมริกา รวบรวมนักกีฬาดีกรีโอลิมปิกจากทั่วโลกมาเนี่ย เออเรตติ้งมันน่าจะปะทะกับ พี วี เอฟ ได้สนุกแต่กลายเป็นว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับยืนยันการันตีครับว่าลีกของชมพู่อย่างลีก พี วี เอฟ นะครับเป็นท็อปหนึ่งของประเทศนะครับในเรื่องลีกอาชีพสหรัฐอเมริกานะของผู้หญิงนะเพราะว่า เรตติ้งดีที่สุดนะครับค่ากองเชียร์เฉลี่ยมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นลีกที่ได้รับความนิยมเป็นวงกว้างในทวีปเอเชียนะครับก็คงจะไม่ต้องไปหาคำตอบใดๆเพราะว่าโอ้โห พรพรรณเกิดปราชญ์เปรี้ยงป้างขนาดนี้ครับฝั่งของประเทศไทยรวมไปถึงในย่านอาเซียนนะครับเกาหลีเนี่ยโอ้โหก็คงตามติดพรพรรณเกิดปราชญ์อยู่แล้วนะครับก็ไม่แปลกเลยที่จะทำให้ลีกของชมพู่เนี่ยกลายเป็นท็อปหนึ่งของสหรัฐอเมริกาในปีนี้แบบเหลือจะเชื่อกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะโดยค่าเฉลี่ยนะครับทีมที่มีแฟนวอลเลย์บอลเยอะที่สุดเนี่ยเป็นโอมาฮาซูเปอร์โนวานะครับซึ่งโอ้โหแต่ละนัดเฉลี่ยหลักหมื่นเลยทีเดียวนะส่วนทีมของพรพรรณเนี่ยเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่พัน คนต่อเกมเท่านั้นนะครับก็ค่อยๆขยายพื้นที่ไปแต่กรณีสำคัญมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับเพราะว่าใน ฤดูกาลหน้านะครับโอมาฮาซูเปอร์โนวาตามรายงานที่ออกมาจะมีการแยกตัวไปเปิดอีกลีกหนึ่งนะครับเรียกว่าลีก เอ็ม แอล วี นะแล้วก็จะมีการรวมทีมกันอีกครั้งหนึ่งก็คือโอมาฮาจะแยกตัวไปนะครับแล้วก็ลีก พี วี เอฟ ก็จะไปดึงทีมอื่นๆเข้ามาเพิ่มนะครับให้มันมีความแข่งขันที่สนุกมากยิ่งขึ้นเท่ากับว่าลีกสหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยจะมีถึงสี่ลีกนะเรียกได้ว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ในช่วงที่บูมจะจัดเลยสำหรับลีกวอลเลย์บอลหญิงอาชีพของสหรัฐอเมริกาภาคภูมิใจนะที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราครับมีส่วนสำคัญเนาะทั้งชมพู่และก็ปิยะนุช แป้นน้อยนะครับแล้วก็คาดหวังเหลือเกินว่าเฮ้ยถ้าเขาเปิดลีกเยอะขนาดนี้เนี่ย เอาเพิ่มสักคนไหมคนสองคนไหมนะนักกีฬาไทยผมว่าเล่นได้เอาสิผมว่าไป พอฟัดพอเหวี่ยงกับอเมริกาได้อยู่แหละนะครับลองดูหน่อยสักตั้งก็น่าสนใจนะคราวนี้วกกลับมาครับจากเรื่องของการเป็นท็อปหนึ่งแล้วเนี่ยประเด็นหนึ่งในการออกทีวีของพรพรรณเนี่ยนะครับเธอก็ไม่ได้พูดเยอะหรอกเพราะว่า พิธีกรรายการก็จะยิงคำถามใส่แคสบาวแล้วก็คอมบี้ส่วนใหญ่แต่มันมีประเด็นหนึ่งที่มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าเออ ตัวของคอมบี้เนี่ยเป็นเพื่อนรักแล้วก็เพื่อนซี้ของพรพรรณอย่างแท้จริงเพราะว่านักข่าวก็ถามว่าเออพวกคุณเนี่ยเล่นวอลเลย์บอลอาชีพกันแล้วเนี่ยมีใครฝันที่จะไปโอลิมปิกไหมซึ่งในทีมโอร์แลนโดวอลคิรีก็เงียบเลยเพราะว่าโอ้โห การจะเป็นนักกีฬาระดับทีมชาติแล้วไปโอลิมปิกเนี่ยมันต้องเป็นหัวกะทิจริงๆนะครับทุกคนเงียบแต่ว่าคอมบี้เนี่ยนะครับก็มองไปที่พรพรรณเกิดปราชญ์แล้วเธอก็บอกว่าเนี่ยแหละพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยเธอกำลังมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่และก็สุดกำลังความสามารถเพื่อจะพาทีมชาติไทยของเธอไปโอลิมปิกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ให้ได้นะครับซึ่งโอลิมปิกครั้งต่อไปจะจัดกันที่ แอล เอ นะครับสหรัฐอเมริกานี่แหละก็เรียกว่าโอ้โหพอเห็นช็อตนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าคอมบี้นี่คือ รู้อกรู้ใจกับทางพรพรรณเกิดปราชญ์ได้เป็นอย่างดีครับก็ถือเป็นภาพสีสันละกันนะครับที่ผมพูดได้เลยนะว่าตอนนี้ดูแล้วอิ่มเอมใจมากสำหรับพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยคือกิจกรรมไหนที่เธอไปนะมันช่างเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเพราะว่าเธอได้รับเกียรติสูงสุดก็คือทุกครั้งนะครับพิธีกรก็จะแนะนำว่าอ่ะนี่คอมบี้นะ เป็นนักกีฬา เอ็ม วี พี ของ พี วี เอฟ สองพันยี่สิบห้า ส่วนพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยก็จะเป็นนักกีฬาในส่วน เอ็ม วี พี รอบ Play-off หรือรอบ Final ของ พี วี เอฟ สองพันยี่สิบห้า โอ้โห ผมไม่คิดนะว่าเออนักกีฬาไทยเราจะไปมีอิทธิพลกับวงการแบบเออขนาดนี้ได้นะก็เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจสุดๆนะครับซึ่งจากนี้เนี่ยตัวของพรพรรณก็น่าจะมีโปรแกรมนะครับร่วมกับทีมอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่า ตามคิวเดิมเธอจะเข้าแคมป์วันที่ สิบห้า สิบหก แต่ว่าโค้ชออสบอกว่าน่าจะปรับไปวันที่ ยี่สิบ เข้าใจได้เพราะว่าทีมของพรพรรณได้แชมป์อ่ะยังไงก็ต้องไปขอบคุณสปอนเซอร์ยังไงก็ต้องแบบไปทำกิจกรรมหลังจากคว้าแชมป์อ่ะเออตอนแรกคิดว่าโอ้โหได้แชมป์ก็จบเลยไม่จบนะครับโอ้โหตอนนี้เดินสายนะครับเพราะว่าออร์แลนโด วาคิรีเนี่ยพอได้แชมป์ก็อยากจะให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นอยากให้สปอนเซอร์เล็งเห็นถึงความสำเร็จในครั้งนี้ฤดูกาลหน้าอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมแต่ที่น่าจับตามองอันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมานะสำหรับอนาคตของพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยน่าสนใจนะอันนี้ผมพูดเลยเพราะว่าพอเธอนะครับทำชื่อเสียงโด่งดังมีโปรไฟล์มีความสามารถระดับนี้นะครับแล้วก็มีรางวัลการันตีด้วยเนี่ยโอ้โห น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดพลิกสำคัญพลิกแรกก็คือแน่นอนตัวของพรพรรณเกิดปราชญ์อนาคตสดใสแน่ในลีกของสหรัฐอเมริกาต่อจากนี้เธอก็น่าจะสามารถต่อยอดนะครับหารายได้ได้อีกสักระยะหนึ่งเลยแต่คุณผู้ชมลองนึกดูนะจากผลงานของพรพรรณก่อนหน้านี้ก็เป็นทางนุศราต้อมคำนะครับปิยะนุช แป้นน้อยวันนี้เนี่ยนะครับนักกีฬาสาวไทยของเรากรุยทางในลีกของสหรัฐไว้ดีมากๆครับแล้วก็เรียกได้ว่านะไม่มีข่าวด้านลบเลยนะครับตอนนี้มุมมองของคนทำลีกอเมริกาก็มองนักกีฬาไทยว่าเฮ้ยมีความมุ่งมั่นมีความสามารถมีความทุ่มเทนะนะครับแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพที่สูงมากนะ อันนี้แหละจะเป็นส่วนสำคัญนะครับจุดสำคัญเลยที่ เราจะได้เห็นแน่นะครับผมมั่นใจผมเชื่อว่ามีมาอีกแน่นะครับที่จะมาเล่นในลีกลุงแซมที่กำลังเบ่งบานขนาดนี้ลองคิดดูว่ามีถึงสี่ลีกอะนะครับมันจะมีนักกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพของไทยแค่สามคนเหรอผมมองนะคำนวณอนาคตน่าจะมี สี่ถึงห้า คนหรือหกคนเป็นอย่างต่ำไม่รู้ว่าคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดจุดนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ